ดูด่วนญี่ปุ่นเรียกร้องสุภโชคคืนตัวจริงซัปโปโรไม่งั้นต้องหนีตกชั้น ด้านอิวามาสะโดนกดดันหนักหลังทำทีมล้างบ๊วย ขณะที่โค้ชเอฮิเมะพูดถึงเอกนิษฐ์ทำคนไทยมีความหวัง ส่วนแฟนลำพูนเดือดจัดยอมให้บุรีรัมย์เลื่อน เกิดอะไรขึ้นบ้างติดตามในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยนะครับ คลิปนี้จัดเต็มเรื่องราวของวงการฟุตบอลไทยกันแต่ช่วงแรกนะครับ แนะนำนี่เลยนะเปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเน่พัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์แน่นๆ โปรตีนเน้นๆเกรเน่พัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่น15 บาทขายแล้วนะครับ ใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลย ของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm นะครับ คลิปนี้ช่วงแรกผมขออัปเดตเรื่องราวของนักเตะไทยในการค้าแข้งเจลีกกันหน่อยนะครับ ไปเริ่มกันที่เรื่องราวของเจ้าเช็คสุภโชคสารชาตินะครับ ที่ค้าแข้งอยู่กับฮอกไกโดคอนซาโดเล่ซัปโปโรนะครับ ล่าสุดสุภโชคเนี่ยได้กลับมาลงสนามให้กับทีมซัปโปโรในการลุยเจลีก 2 เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ลงมาด้วยการเป็นตัวสำรอง แต่ก็เรียกได้ว่าลงมาในช่วงเวลาที่ซัปโปโรเนี่ยโดนคู่ต่อสู้นำห่างไปแล้ว ก็มีช็อตโชว์สวยๆ ลากทำเกมถือว่าทำได้ดีนะครับ เล่นแบบนี้ไม่รู้ว่าทำไมถึงเป็นตัวสำรองนะครับ สุดท้ายซัปโปโรเนี่ยแพ้รวด 2 เกม รั้งบ๊วยยิงประตูไม่ได้ แถมเสียประตูไปถึง 5 ลูกครับคุณผู้ชม ตอนนี้ไดกิอิวามาสะโดนวิจารณ์หนักว่า เฮ้ยทำไมคุณทำทีมซัปโปโรที่มีทรัพยากรที่ดูแล้วเนี่ยลุ้นเลื่อนชั้นได้กลับกลายทำให้ซัปโปโรมาลุ้นหนีตกชั้นแทน ตอนนี้อิวามาสะโดนแฟนบอลด่ายับนะครับ คือซัปโปโรเนี่ยเป้าหมายของเขาคือเลื่อนชั้นนะคุณผู้ชม ย้ำอีกครั้งว่าเลื่อนชั้น และตัวผู้เล่นที่คอนซาโดเล่ซัปโปโรมีอยู่เนี่ยหลายๆคนเนี่ยก็ยังคงอยู่ในเกรดเจลีกนะ ไม่ได้ย้ายทีมไปไหน ไม่ใช่แค่เช็คสุภโชคครับ ยังมีเรียวตะอาโอกิ มีอาราโนะมีฮิโรกิ มิยาซาวะ มีเลโอโอซากิ เรียวทาคาโอะ แต่นักเตะเหล่านี้ไม่ค่อยได้รับโอกาสลงเล่น ด้วยการเป็นตัวจริงเท่าไหร่นัก มีแค่บางคน แต่อิวามาสะเลือกจะใช้ผู้เล่นวัยรุ่น ผู้เล่นที่มาจากลีกล่าง ผู้เล่นที่มาจากมหาลัย แต่ ผมจะบอกว่าตอนนี้ทีมงานสเกลของซัปโปโรเนี่ยในช่วง 2-3 ปีหลังสุดเนี่ยโคตรแย่นะไม่ใช่นักเตะต่างชาติที่ดึงมาแล้วพึ่งพาไม่ได้นะพวกที่มาจาก ยุโรปหรือมาจากแอฟริกาหรือบราซิลเนี่ยพึ่งพาไม่ได้เลย ตัวญี่ปุ่นเองที่ช่วงหลังสเกลซัปโปโรดึงมาตัวมหาลัยเนี่ยก็ไม่ได้เรื่องนะครับช่วยทีมไม่ได้เลยและเห็นได้ชัดว่า 4-5 คนที่ลงเล่นในเกมที่แพ้คุมาโมโตะเนี่ยอย่างแย่ครับคุณผู้ชมมันก็เกิดเป็นเครื่องหมายคำถามว่าเฮ้ยแล้วทำไมอิวามาสะคุณมีทรัพยากรแบบนี้ทำไมคุณไม่กล้าใช้นักเตะที่เป็นเกรดเจลีก ซัปโปโรตอนนี้ไม่ใช่ทีมที่จะมาปั้นดาวรุ่งหรืออะไรเป็นทีมที่ต้องกลับไปเล่นเจลีก1ให้ได้ แล้วตัวที่ยังมีเนี่ยก็ยังมีคุณภาพพอจะต่อกรได้ นอกจากระบบการเล่นที่แย่แย่กว่ามิชาแล้วเนี่ยโค้ชยังมีวิธีการแปลกๆมันก็เกิดเป็นเครื่องหมายคำถามว่าหรือว่านักเตะซีเนี่ยในทีมซัปโปโรหลายๆคนเนี่ย ดูแล้วเนี่ยก็ยังไม่เข้าใจวิธีการทำงานของไดกิอิวามาสะซึ่งทรงไม่ดีจริงนะครับคุณผู้ชมทรงแย่มากนะ เล่นโคตรแย่คืออย่างซัปโปโรยุคมิชามันยังสนุกนะแต่ยุคอิวามาสะกับการไปเล่นเจลีก2อ่ะแย่กว่าเดิมอีก ตอนนี้เนี่ยกระแสแฟนบอลเรียกร้องนะไม่ใช่แค่อยากเห็นสุภโชคกลับมาเป็นตัวจริง อยากเห็นพวกเรียวตะอาโอกิเรียวทาคาโอะ อาราโนะ กลับมาเป็นตัวจริงแล้วก็เขาบอกว่าคาร์ดนักเตะเหล่านี้ จะช่วยพวกนักเตะวัยรุ่นและช่วยให้ทีมซัปโปโรดูดีขึ้น แฟนบอลบอกว่าถ้าเกิดสมมุติว่ายังใช้นักเตะจากมหาลัยนักเตะดาวรุ่งที่แทบไม่มีประสบการณ์เขาบอกซัปโปโรไม่ต้องพูดถึงเลื่อนการขึ้นชั้นได้เลย พูดได้อย่างเดียวคือจะรอดตกชั้นหรือเปล่าเพราะเจอ2ทีมที่ พูดตามตรงนะครับว่าเป็น2ทีมที่ไม่ได้เป็นทีมยักษ์ใหญ่ขนาดนั้นในเจลีก2อย่างคุมาโมโตะกับโออิตะโดนไป5เม็ดแล้วถ้าเกิดไปเจอทีมใหญ่กว่านี้เนี่ยมันจะโดนเท่าไหร่ อันนี้คือแฟนบอลซัปโปโรเป็นห่วงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกระแสเรียกร้องเขาบอกว่าเกมหน้าสุภโชคต้องกลับมาเป็นตัวจริงแล้วในนัดที่จะไปเยือนเรโนฟายามากุจิ ทีมอันดับที่13ของตารางอาทิตย์ที่2มีนาคมไม่ใช่แค่สุภโชคอาโอกิหรือนักเตะต่างชาติต้องกลับมาช่วย เชื่อว่าคุณภาพอาจจะดีกว่า11ตัวจริงที่ลงไปในเกมล่าสุด รอดูแล้วกันซึ่งตัวเช็คเองอ่ะเข้าใจช่วงเกมแรกอ่ะร่างกายยังไม่สมบูรณ์เต็มร้อยนะ แต่ต้องใส่ชื่อมาเพราะว่ามันไม่มีตัวเลือกเยอะใช่ไหมแต่เกมที่2เนี่ยสมบูรณ์ละเช็คบอกเองพร้อมเล่นแล้วแต่อิวามาสะก็ไม่รู้ทำไมยังไม่กล้าแล้วไม่ใช่แค่เช็คเนี่ยอาโอกิก็ไม่ได้ลงหลายๆคนก็ไม่ได้ลงแล้วลงไปในช่วง 2-0 3-0 เนี่ย มันแทบจะเปลี่ยนเกมอะไรไม่ได้แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย เกมนัดหน้าเจอยามังกุจิเนี่ยเรโนฟายามังกุจิอดีตทีมของพี่ตังสารัชอยู่เย็น ถ้าเกิดยังแพ้ลังบวยอีกนะ ผมว่าอิวามาสะอยู่ไม่จบอะจริงๆแล้วถ้าเกิดยังจัดตัวแปลกๆอีกนะผมว่าเละ จริงๆเชื่อเถอะเพราะฉะนั้นผมว่าซัปโปโร ต้องชนะเกมนี้นะ ถ้าเกิดเปิดฤดูกาลมาแพ้3เกมรวดเนี่ย ไม่ต้องลุ้นเลื่อนชั้น จริงๆและเดี๋ยวทีมจะแตกไอตัวเกรดเจลีกเนี่ยมันจะย้ายออกอีกนะอ่ะรอดูส่วนอิวามาสะบอกว่ามันเป็นการพ่ายแพ้ที่น่าผิดหวัง จาก2เกมก็เป็นความท้าทายตอนนี้เนี่ยเขาก็ยังพูดไม่ออกเหมือนกันถึงปัญหาที่เกิดขึ้นเราต้องซ้อมหนักและกลับไปวางแผนและกลับมาลุ้น ขึ้นชั้นให้ได้ ผมว่าไม่น่าไหวประวัติการเป็นโค้ชของอิวามาสะอยู่ทีมไหนก็ได้แป๊บเดียวนะ ผมว่าไม่รอดว่ะนะคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงคอมเมนต์เข้ามากันได้นะครับจากนั้นไปพูดถึงเรื่องราวของเอกนิษฐ์ปัญญากันหน่อย ยังไม่มีชื่อ2เกมกับเอฮิเมะเลยนะครับและเอฮิเมะก็ไม่ต่างจากซัปโปโรก็เสียประตูเหมือนกันแล้วก็แพ้รวดทั้ง2นัดแต่เสียน้อยกว่า ปัญหาของเอกนิษฐ์ปัญญาเนี่ยผมก็พูดย้ำอยู่เสมอว่าตัวบุ๊กเอง ยังไม่สมบูรณ์ครับร่างกายตอนนี้ประมาณ 60-70% เอง แล้วโค้ชก็ไม่กล้าใช้เพราะกลัวลงไปเดี๋ยวจะเจ็บอีก ก็เลยต้องรอร่างกายให้กลับมาฟิตเต็มร้อยเพราะอย่างที่พูดเลยปัญหาของเอกนิษฐ์เนี่ย คือช่วงที่ไปเจ็บตอนอาเซียนคัพอะแล้วมันเจ็บแบบ อาการหนักนะซึ่งบุ๊กอยากช่วยทีมชาติก็เลยเร่งให้ตัวเองกลับมาลงสนามให้ได้ซึ่งการเร่งตรงนั้นเนี่ยมันทำให้อาการบาดเจ็บยังไม่หาย 100% แล้วพอลงไปเนี่ยเขาก็ไปเจ็บอีกจนมาถึงแคมป์ที่ญี่ปุ่นมันเลยเป็นที่มาว่าเขาอะ ยังเจ็บแล้วก็สภาพยังไม่เต็มร้อยก็เลยไม่ได้มีชื่ออยู่ในทีมชุด ตัวลงสนามแต่ในเกมอุ่นเครื่องได้ลงเล่นแต่ไม่ได้ลงเล่นแบบเต็มเกมนะเว้ยลงแค่20 10 นาทีลงมาเพื่อยืดเส้นยืดสายขนาดลงไปแบบนี้บุ๊กยังยิงได้จากเกมอุ่นเครื่องทั้ง2เกมเลยครับคุณผู้ชม ล่าสุดเนี่ยเป็นโค้ชเอฮิเมะนะครับอย่าง ทางด้านคิโยทากะอิชิมารุนะครับออกมายืนยันว่าตอนนี้นักเตะในทีมเจอปัญหาบาดเจ็บเยอะ และที่สำคัญหลายคนจะพูดถึงบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญาว่าทำไมไม่มีชื่อบอกว่าสภาพร่างกายของเอกนิษฐ์ยังไม่สมบูรณ์ตอนนี้เขาอยู่ในช่วงขั้นตอนฟื้นฟูและคาดว่าเร็วๆนี้จะกลับมาลงสนามให้กับทีมได้ซึ่งถ้าบุ๊กกลับมาฟิตสมบูรณ์เต็มร้อยเนี่ยเขาจะเป็นตัวเลือกแรกๆของทีม ประมาณนี้เลยนะสำหรับโค้ชของเขา ก็รอดูแล้วกันคือเอกนิษฐ์เสียดายไปเจ็บแล้วตอนนี้เหมือนว่าร่างกายบุ๊กจะเจ็บแบบเนี่ย เจ็บไม่หายสักทีเนี่ยน่าเป็นห่วงนะสิ่งที่ผมเป็นห่วงนะฟุตบอลไทยมากที่สุดในเวทีญี่ปุ่นคือเรื่องของการบาดเจ็บว่ะ เรื่องของทักษะความสามารถผมว่าเท่าที่เห็นเนี่ยเราสู้ได้เว้ยแต่ปัญหาคือพอโดนซ้อมหนัก ซ้อมแบบวิ่งเยอะแล้วเราไม่เคยเจอมาจากไทยมันทำให้กล้ามเนื้อของนักเตะไทยแบบไม่ได้พร้อมรับมือมันเลยเจ็บบ่อยไง ก็หวังบุ๊กจะหายแล้วก็กลับมาช่วยทีมเมื่อตอนนี้เอฮิเมะก็ไม่ต่างกับซัปโปโรนะครับแพ้รวดทั้ง2นัด เกมต่อไปเนี่ยจะไปเยือนมิโตะฮอลลีฮอคแล้วนะอันดับ9ของตารางนะครับนี่เป็นเกมเยือนคือเอฮิเมะเนี่ยมันเล่นในบ้าน2เกมแพ้รวดซัปโปโรเนี่ยมันเป็นเยือนเนี่ย2เกมก็แพ้รวดเหมือนกันเดี๋ยวรอดูว่านักเตะไทยจะได้ลงเต็มๆหรือเปล่าในเกมนัดไหนนะครับ จากเรื่องราวของฟุตบอลญี่ปุ่นนะครับขยับไปดูเรื่องราวของฟุตบอลไทยลีกกันหน่อยนะครับตอนนี้เป็นประเด็นดราม่ามากๆนะครับหลังจากที่ไทยลีกเนี่ยออกมาประกาศ เลื่อนการแข่งขันอีกหนึ่งเกมคือเกมที่บุรีรัมย์ จะบุกไปเยือน ลำพูนใช่ไหม จากตอนแรกเนี่ยจะแข่งในวันเสาร์ที่8มีนาคมย้ายไปเตะวันพุธที่26มีนาคมแทนเพราะบุรีรัมย์เนี่ยขอเลื่อน เนื่องจากเขาต้องเตรียมตัวเพื่อเดินทางไปแข่งฟุตบอล AFC Champions League Elite รอบ 16 ทีมนัดที่ 2 ที่จะเจอกับยะโฮที่บ้านของยะโฮเป็นเกมสำคัญเขาเลยขอเลื่อน แต่ล่าสุดเนี่ยหลังจากที่ไทยลีกอนุมัติคำขอนะครับบุรีรัมย์ขอเลื่อนและทางฝั่งของลำพูนเองก็ให้เลื่อน แต่ล่าสุดเนี่ยเหมือนว่าแฟนบอลลำพูนเนี่ยจากเพจราชันโคขาวลำพูนแพ้ไม่ได้เนี่ยเขาออกมาแสดงความชัดเจนไม่พอใจที่สโมสรลำพูนเนี่ยตอบรับการเลื่อนโปรแกรมออกไปเพราะดูว่าทีมที่ได้รับผลกระทบเนี่ยคือลำพูนไม่ใช่บุรีรัมย์เขาบอกว่าถึงตอนนี้แฟนบอลลำพูนยังไม่เข้าใจว่าสโมสรลำพูนยอมได้ไงเลื่อนไปเตะวันพุธที่ 26 มีนาคมหลังโปรแกรมทีมชาติ 1 วันและนี่คือเหตุผลที่ลำพูนเสียประโยชน์มากกว่าได้ถ้าโฟแบร์อัครพงศ์ติดทีมชาติเราต้องปล่อยเขาไปเล่นทีมชาติในวันที่ 25 ก็คือนัดเจอศรีลังกาในเอเชียนคัพและกลับมาเล่นกับลำพูนในไทยลีกวันที่ 26 แบบว่าเช้านั่งเครื่องกลับมาเย็นลงเล่นโดยไม่ซ้อมแท็กติกมองเหลี่ยมไหนก็ไม่เป็นผลดี 2 นักเตะต่างชาติของทีมต้องไปรับใช้ทีมชาติ อย่างมองละวินพม่าก็มีเมียนมาก็มีโปรแกรมลุยเอเชียนคัพรอบคัดเลือก รวมไปถึง อาจจะมีออสมานที่มีโอกาสที่จะติดทีมชาติเหมือนกันรวมถึงกีเก้ก็อาจจะถูกฟิลิปปินส์เรียกตัวรับใช้ทีมชาติอีกคนก็คือเคโคเน่นกับทีมชาติฟิลิปปินส์ หรือลำพูนตกลงคือเรายอมขาดเสียนักเตะทีมชาตินี้หรือสโมสรยอมได้ไงกับการเลื่อนโปรแกรมนี้ เขาบอกอย่างที่3เลื่อนมาแข่งวันพุธเวลา 6 โมง เขาบอกขอโทษครับสโมสรไม่เข้าใจหัวอกแฟนบอลคนทำงานหรือหลายๆคน หรือจะส่วนใหญ่ในการทำงานโรงงานบางคนวางโปรแกรม ออกโอไม่ทำ holiday เพื่อแมตช์นี้แล้วแต่ก็ยอมให้เขาเลื่อนไปแบบไม่เห็นใจแฟนบอลแบบนี้ใช่หรือทำบ่อยๆแล้วกันครับยอมเขาไปง่ายๆทำตัวรีบเล็กเข้าไว้นะจะได้ความเบื่อไปมาก เขาบอกว่า4เอาเหตุผลฟุตบอลมาพูดกันมันไม่สมควรเลื่อนสโมสรครับฟุตบอลเป็นเรื่องของการจัดการทั้งการจัดการแข่งขันการจัดการเรื่องของตัวผู้เล่น การบริหารผู้เล่นยังไงจะรักษาสภาพการแข่งขันที่ดีได้เขาไม่เห็นลีกยุโรปหรือลีกเอเชียที่มีมาตรฐานเขาขอเลื่อนเพื่อไปเตะบอลระดับทวีปภายใต้ข้ออ้างทำเพื่อชาติเพิ่มคะแนนสัมประสิทธิ์ ถ้าเรายังไม่มีคุณภาพเรายังบริหารจัดการไม่ดีจะเพิ่มคะแนนทำอะไรสโมสรคุณไม่เข้าใจหรือว่ามีเป็นโอกาสที่ดีที่ลำพูนจะสู้กับบุรีรัมย์ได้เพราะบุรีรัมย์จะต้องพะวงกับหลังที่จะต้องไปเยือนยะโฮการจัดทีมก็จะมีการหมุนเวียนนักเตะแน่นอนสภาพความพร้อมลำพูนก็จะได้เปรียบ ใครจะว่าเรารักชาติไม่รักชาติยังไงอย่าไปแคร์การรักชาติไม่รักชาติไม่ได้วัดด้วยการเลื่อนไม่เลื่อนแต่การรักชาติและรักในวงการฟุตบอลคือทำยังไงให้การแข่งขันมีมาตรฐานไม่มีโลกเลื่อนไปเรื่อยๆให้เกิดข้อเปรียบเทียบให้เกิดข้อได้เปรียบเสียเปรียบในเรื่องของการแข่งขันระบบลีก เขาบอกว่าไปเมื่อพร้อมเถอะ เขาขอเรียกร้องไปยังสโมสรออกมาสื่อสารหน่อยว่าคิดอะไรตัวครบๆก็ยังยาก ยังจะมาต่อให้เขาอีกในเมื่อบุรีรัมย์ไม่ยอมให้เมืองทองเลื่อนเราก็มีสิทธิ์ไม่เลื่อนให้บุรีรัมย์เช่นกันวัดกันไปเลยไหนคุยว่านักเตะเยอะหมุนเวียนได้สบายก็จัดตัวต่างชาติไปเล่นที่ยะโฮทีมสำรองก็มาเตะกับลำพูนเอาไหม บอกตรงๆเขาเบื่อบอลไทยเพราะจัดการแบบไทยๆไม่เห็นหัวแฟนบอลนี่แหละอยากแข่งก็แข่งอยากเลื่อนก็เลื่อนปีหน้าไม่ต้องลงโปรแกรมแข่งว่างเมื่อไหร่ค่อยนัดเตะกันเอาง่ายดีสุดท้ายถ้าสโมสรไม่สื่อสารเหตุผลที่ยอมเลื่อนเขาในฐานะแอดมินต้องหยุดเข้าสนามไปสักพักแล้วดูที่บ้านดีกว่าโอ้โห ถือว่าเป็นผลกระทบนะไทยลีกอาจจะต้องมีมาตรการนะว่ามี limit อะไรหน่อยนะโหไม่งั้นเนี่ยผมว่ามันจะ กระทบไปทั้งลีกอะแล้วคุณผู้ชมล่ะคิดเห็นยังไงกันบ้างคอมเมนต์เข้ามากันโอ้โหแต่ลำพูนแฟนลำพูนตอนนี้เดือดสโมสรลำพูนพอสมควรเลยนะครับออกมาคอมเมนต์เยอะมากๆอ่ะคลิปนี้ประมาณนี้นะครับขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามรับชมแล้วก็แนะนำนี่เลยนะเปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเน่พัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์แน่นๆโปรตีนเน้นๆเกรเน่พัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่น15 บาทขายแล้วนะครับใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm คลิปนี้ไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ